เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่า ทำอะไรได้บ้างนะคะใน Ibispaint จะสร้าง Logo นะคะ เอาง่ายๆก่อนเลยเนาะเอาจากรูปนะคะจากรูปเมื่อสัปดาห์ก่อน กดไปที่เครื่องหมายบวกนะคะกดไปที่เครื่องหมายบวก เราจะเปิดเอกสารแผ่นใหม่นะคะตั้งขนาดนะคะตั้งค่าขนาดของรูปนะคะปกติแล้วถ้าเป็น Logo นะคะครูก็จะแนะนำเป็นไซส์แบบ1ต่อ1นะคะ1ต่อ1ก็จะต้องมีขนาดเท่ากันนะคะทั้งแกน x แกน y เนาะความกว้างความสูงนะคะจะต้องเท่ากัน1ต่อ1ในที่นี้นะคะก็อาจจะ มีขนาดไซส์นะคะเท่ากับ 1080 คูณด้วย 1080 หรือนักศึกษาจะเลือก1ต่อ1ที่อยู่ในเครื่องมือที่เขาสร้างมาให้ก็ได้นะคะ1ต่อ1ก็ลองเปิดนะคะมีตั้งแต่ขนาด768จนกระทั่งถึง 4,096 พิกเซลนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าแบบ อาจจะ เลือกนะคะเลือกที่อยู่ในขนาด 1280 คูณด้วย 1280 ก็ได้ หรือถ้าหากว่าอยากจะได้ใหญ่กว่านี้นะคะยิ่งมีจำนวนค่าของพิกเซลมากเท่าไหร่มันก็จะยิ่งละเอียดนะคะแล้วก็ภาพก็จะมีไซส์ที่ใหญ่ขึ้น ก็ลองเลือกดูนะคะลองเล่นดูได้แล้วก็ถ้าจะเอาให้ดีนะคะลองไปโพสต์บนหน้า Facebook ดูก็ได้หรือบน IG ก็ได้นะคะก็พวกนี้ก็สามารถที่จะ มองเห็นนะคะมองเห็นค่าที่เราตั้งมาค่ะว่ามันเหมาะสมไหม ถ้าเราสร้างไซส์ที่ใหญ่เกินไปนะคะถ้าหากว่าดูบนโทรศัพท์มือถือเนี่ยมันก็จะ โอเวอร์นะคะล้นขอบเกินขอบกระดาษไปเยอะนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนาะครูแนะนำอยู่ที่ไซส์ประมาณ 1080 คูณด้วย 1080 พิกเซลนะคะก็จะเห็นนะคะว่าครูเนี่ยตั้งไซส์เนี้ยมาโดยตลอดตั้งแต่เริ่มเรียนนะคะเพราะว่าเวลาเอาไปลงนะคะบนหน้า Facebook อะค่ะมันจะไม่ล้น มันจะไม่ล้นมันจะพอดีนะคะบนโทรศัพท์มือถือก็มองเห็นชัดนะคะบน หน้าโน้ตบุ๊กหรือคอมพิวเตอร์ PC นะคะมันก็จะพอดิบพอดีนะคะมันไม่ได้ล้นมากจนเกินไปนะคะ จะตั้งตามนี้ตามครูเลยก็ได้นะคะ 1080 คูณด้วย 1080 พิกเซล ครูทำให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะว่ามันทำอะไรได้บ้าง นักศึกษาก็เอาไปประยุกต์ใช้เองนะคะ